สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้พาทุกท่านนะครับมาชม ตลาดนัดโคกระบืออำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตลาดแห่งนี้นะครับพี่น้องครับ ตั้งอยู่ ถนนเส้นหลักจากอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษมุ่งหน้าไปยังอำเภอวังหินนะครับ ก่อนถึงตัวอำเภอวังหินตลาดนัดโคกระบือเนี่ยอยู่ซ้ายมือนะครับพี่น้องครับ สำหรับตลาดนัดแห่งนี้นะครับก็เปิดทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้องครับ มีเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกให้ฟังเพิ่นบอกว่าวันพฤหัสนี่สิหลายกว่านี้นะครับพี่น้องครับวันอาทิตย์นี่ บ่ค่อยหลายปานใดนะครับโคกระบือบ่ค่อยหลายเพราะว่า มีตลาดนัดหลายแห่งชนกันนะครับวันอาทิตย์ครับแต่วันพฤหัสนี่หลายเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ งัวควายงามๆนี่หลายแห่งนะครับเพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับย่างชม บรรยากาศของ ตลาดนัดกันนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ตลาดเปิดทุกวันพฤหัสและก็วันอาทิตย์เด้อครับพี่น้องครับ มีงัวงามๆควายงามๆมาขายนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้สายๆแล้วนะครับเพิ่นก็เริ่ม เมื่อกี้นี่เห็นรถวิ่งออกไป 2-3 คันแล้วนะครับเพิ่นก็เริ่ม ได้งัวได้ควายกันแล้วก็กลับบ้านกันแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับกลับแล้วมันตลาดใหม่อยู่เริ่มกลับแล้วเริ่มกลับแล้ว
ครับ ตลาดใหม่ ครับเปิดได้ประมาณจักเดือนกว่าครับเนี่ย
ห่วยทั้งเดือนบ่เฮ้อ นี่เปิด
เปิดได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
เดือนกว่าล่ะ
อ๋อเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วเนาะ
ถือว่าดีดีอยู่
ถือว่าดีได้รับการตอบรับดีเป็นบ่ครับ
ครับครับ ยุติธรรมดียุติธรรมดี
แม่นบ่ครับ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างดี
เยี่ยมจังซี่เลยเป็นบ่ครับ
ครับผมจังสี่เลย
ขอบคุณครับ
เออ
บ่ท้องเลยบ่ครับตัวนี้นี่
ประกันม่านนี่
โอ้ปล่อย
เออโอ้ยประกันม่านกับบ่ว่า
เท่าไหร่ครับ ม่านปล่อย
น้อยเขาสิว่างัวตัวไหนบ่มีท้องเขาสิว่า
เพิ่นปล่อยเท่าไหร่ก่อนครับเนี่ย
รับประกันมากครับ
เออ
ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้อง20,000ครับ
อ๋อทวนเลยบ่ครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้เพิ่นว่านะครับพี่น้องครับเนี่ยเพิ่นบอกว่า
มีรถส่งเด้อ
20,000
แม่นครับ
มีรถส่งพร้อมบ่ครับ
แม่น
โอ้ส่งให้เลย
แม่นครับ
ครับ
ไก่ส่งฟรีบ่ไก่ส่งฟรี
บ่โอ้บ่
ส่งฟรี 100 โล
โอ้100 โลกันในเขตเมืองศรีเกษยังเฮาได้ส่งฟรีได้เลย
เกียรเท่าไหร่ครับ ครับผม
โอ้แน่นอนแน่นอนดีดีดี โอ้รับประกันม่านเลยบ่ครับตัวนี้
แม่นครับตัวท้องเรียบร้อยมีใบมีหลอด
บ่ งามเนาะครับเนาะตัวบักใหญ่งามเลยเนี่ย
ใสดีครับใสดี
ซื้อว่าใส่ดีงามดีนะครับเอาขอบคุณครับ นะครับพี่น้องครับตลาด โคกระบือนะครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับนี่ งามๆมาหาเลือกเบิ่งได้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เพิ่นบอกว่าส่งฟรีเลยนะครับพี่น้องครับส่งฟรี100 โล ก็แสดงว่าอยู่ในย่านแถวๆ อำเภอต่างๆในเมืองศรีสะเกษเฮานี่ก็น่าสิส่งฟรีนะครับเพิ่นบอกว่าบ่เกิน100 โลเพิ่นว่าแถวๆนี้ก็เมืองศรีสะเกษ โอทุมพร ขุขันธ์ขุนหาญนี่บ่ถึง100 โลหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบืออำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ ตลาดนัดเปิดทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาชมได้ครับพี่น้องครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษเพิ่นบอกว่าตลาดนัดนี่ยุติธรรมนะครับ พี่น้องครับ ตลาดนัดยุติธรรมเลยเพิ่นว่า มีบริการส่งฟรีพร้อมนะครับบ่เกิน100 โลเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับ เปิดวันอาทิตย์กับวันพฤหัสบดีครับพี่น้องครับอ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ